สวัสดีครับ นี่คือเลื่อยวงเดือนไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดของ OSUKA นะครับ OCS แปดสองเจ็ด ตัวนี้เป็นเซตที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ เป็น OCS แปดสองเจ็ด เอ็ม หนึ่ง นะครับสำหรับรายละเอียดคลิปวันนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ยังไงก่อนติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากช่วยกดติดตามช่องกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่คือเลื่อยวงเดือนไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OSUKA นะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว brushless motor โค้ดรุ่น OCS แปดสองเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่มาพร้อมกล่องพร้อมแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ เป็น OCS แปดสองเจ็ด เอ็ม หนึ่ง นะครับสำหรับเจ้ากล่องนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเปิดดูนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีชิ้นแรกก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในกล่องที่ให้มาจะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์นะครับ โค้ดแบตก็ โอ ซี บี สองศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้ว และสำหรับเจ้าตัวเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ เขาแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ที่ สี่ แอมป์ถึง เจ็ดจุดห้า แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบตร้อนนะครับ ส่วนถัดมานะครับ รุ่นนี้ก็จะแถมใบตัดไม้มาให้นะครับ หนึ่งใบนะ รูใบตัดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบสี่ ฟัน ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จของ OSUKA เลยนะครับ มีประแจสำหรับประกอบใบมาให้นะครับ จะอยู่ติดกับตัวเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นประแจหกเหลี่ยม ทุกรุ่นของ OSUKA นะครับ ก็จะมีในส่วนของใบรับประกันและก็คู่มือนะครับ ที่เป็นภาษาไทยแนะนำทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ตัวนี้มีคู่มือมาให้ครบนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สั่งซื้อไปแล้วนะ ก็แนะนำให้ลงทะเบียนนะครับ มีการรับประกัน หก เดือนนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วนะครับ ผ่านไลน์ ก็ชุดนี้มีประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าใหม่กว่าย่อมดีกว่านะครับ ฉายาของเจ้าตัวนี้คือราชางานตัดนะครับ รุ่นนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ จับถนัดมือ น้ำหนักตัวเครื่องรวมแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สองจุดสองห้า กิโลนะครับ มันกระชับมือมากๆนะสำหรับคนมือเล็กก็สามารถทำงานมือเดียวได้เลยนะครับ ตัวนี้แรงด้วย brushless motor นะครับ สามารถปรับความเร็วรอบตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกพันห้าร้อย รอบเลยนะครับ ส่วนประกอบของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมือจับ มือจับมีการปรับขนาดให้เล็กลงและก็กระชับมือขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และก็ที่สำคัญนะครับ การดีไซน์ตรงนี้จะเป็นยางแข็งๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีดำๆ แต่ในส่วนนี้จะเป็น ยางนิ่มๆยางกันลื่นนะครับตรงนี้ที่เขาปรับดีไซน์มาสามารถกระชับมือนะครับคนมือเล็กก็สามารถจับได้นะครับส่วนที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือตรงนี้นะครับเป็น Safety Switch นะครับที่เขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะเรากดแบบนี้ไม่ทำงานนะครับแต่ต้องกดตัวไกปลด Safety ก่อนแล้วถึงจะทำงานนะครับ หลังจากกดเสร็จก็สามารถปล่อยได้นะครับนี่คือ Safety Switch ส่วนที่สองนะครับที่เป็นระบบ Safety ก็คือระบบ Soft Start นะครับ เริ่มต้นรอบที่รอบต่ำนะครับ แล้วค่อยๆเร่งรอบนะครับ อันนี้คือระบบ Soft Start ที่มาช่วยในส่วนของมอเตอร์ brushless ที่จะทนทานขึ้นนะครับไม่เกิดความเสียหายระหว่างการใช้งานและในส่วนของความปลอดภัยนะครับการปรับความเร็วรอบจะอยู่ที่ใต้ฐานเครื่องนะครับสามารถกดระดับหนึ่ง สองและสามนะครับ ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นปริมาณแบตเตอรี่นะครับจะโชว์ตรงนี้ด้วยและก็แบตเตอรี่รุ่นใหม่ก็สามารถกดดูได้จากหน้าเครื่องตัดปลอดภัยด้วยกาดบางใบแบบมิดชิดเลยนะครับและมีระบบสปริงดีดกลับนะครับเวลาชิ้นงานเข้ามาอย่างนี้เขาก็จะดีดกลับทันทีนะครับส่วนด้านล่างนะครับจะมีไกด์นำตัดนะ เป็น detail ที่เขาเก็บรายละเอียดมานะครับเป็นไกด์นำตัดในส่วนของไกด์นำตัดเองเราสามารถปรับองศาเอียงได้นะครับกดตรงนี้นะแล้วก็สามารถเอียงได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า องศานะครับปุ่มปรับระดับการตัดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่ เก้าสิบ องศาปรับได้สูงสุดที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตรนะครับก็จะทำให้เราสามารถตัดวัสดุได้ลึกขึ้นนะครับแต่กรณีที่เราปรับองศานะครับสามารถปรับสูงสุดที่ สี่สิบห้า องศาการปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ สี่สิบห้า องศาระยะความลึกจะลดลงนะครับเหลือเพียง สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับกรณีเราปรับตัดองศานะครับจุดหมุนเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรากลับมาตัดที่ เก้าสิบ องศาเหมือนเดิมนะครับ ต้องปรับให้เพจนี้เขาชนกับด้านล่างนะครับเพื่อให้เราสามารถตัดองศาได้ตรงจริงๆนะครับแล้วค่อยล็อกนะกดแบบนี้นะครับอันนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เขาเพิ่มมานะครับ เพิ่มระบบล็อกแกน auto เปลี่ยนใบง่ายขึ้นนะครับกดตรงนี้แล้วก็สามารถหมุนเปลี่ยนใบได้จากด้านหน้าง่ายๆเลยนะครับใบเลื่อยตัวนี้ออกแบบมาใหม่นะครับลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนรวมถึงลดระบายความร้อนด้วยนะครับเพราะว่ามีรูระบายความร้อนเดี๋ยวเรามาประกอบใบเลื่อยกันก่อนนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยนะผมจะเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับป้องกันอุบัติเหตุถ้าเกิดเราไปเผลอกดนะครับ ก็เขาแถมประแจมาให้อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ สำหรับการใส่ใบเลื่อยนะครับปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้ส่วนตัวผมจะทำแบบนี้นะครับ กดเข้ากับมอเตอร์นะครับแล้วเอาประกับออก จากนั้นผมจะสอดใบเลื่อยจากด้านใต้เข้ามานะครับ มันจะใส่ง่ายนะ ก็แล้วแต่แต่ละคนถนัดนะครับแต่ผมใส่แบบนี้มันจะใส่ง่ายนี่นะครับเข้ามาแล้ว ตรงนี้จากนั้นผมก็จะใส่ประกับเข้าไป แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เวลาล็อกล็อกทวนเข็มนาฬิกานะครับขันออกตามเข็มนะ ที่เหลือเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับประแจที่เขาแถมมา หมุนเข้าไปได้เลย ล็อกให้แน่นนะครับ นี่นะครับ แน่นแล้ว จากนี้เราก็ค่อยดึงตัวยางกันคมตัวนี้นะครับออกนี่นะ เขาให้ยางกันบาดยางกันคม ผมก็จะค่อยดึงออกแบบนี้ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบใบเลื่อยเรียบร้อย ที่สำคัญนะครับทำอะไรพวกนี้ก็ขอให้ safety นะครับปลอดภัยไว้ก่อน ผมจะไม่ใส่แบตเตอรี่นะเมื่อกี้ ปรับระยะตัดตามความหนาของชิ้นงานนะครับซึ่งที่ปรับอยู่ด้านหลังเวลาเราเลื่อนถ้าชิ้นงานเราอยู่ระดับนี้เราก็ล็อกนะครับ เนี่ย ล็อกให้แน่นเวลาเรากดตัดตัวนี้เขาจะมีที่ support ตรงที่ล็อกตรงนี้อยู่แล้วนะครับระยะตัดเวลาเราตัดเรากดไปอย่างนี้นะครับแรงกดเรากระทำตรงนี้ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับไม่มีประเด็นการเอียงการพลิกอะไรนะครับ เวลาลักษณะการตัดก็จะตัดไปแบบนี้ตัวนี้คือใบตัดไม้นะครับที่ผมไปหามาเพิ่มนะครับก็จะเป็น ใบตัดเพชรนะครับคือให้รูล็อกเขาอยู่ที่ยี่สิบมิลคือใส่ได้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นใบตัดเพชรสำหรับตัดกระเบื้องตัดปูนตัดอะไรพวกนั้นนะครับไม้ฝาเชล่าผมใช้ตัวนี้นะ ส่วนอีกใบนะครับตัวนี้เพิ่งได้มาเลยเป็นใบตัดเหล็กนะครับ ขนาดยี่สิบมิลเหมือนกันนี่นะครับเป็นใบตัดเหล็กตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับตัดมงตัดไม้ผมตัดไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดเหล็กให้ดูด้วยนะครับใบตัดเพชรนะครับตัดแห้งตัดน้ำแต่ลูกศรชี้แบบนี้ถ้าใช้กับ osuka ตัวนี้ลูกศรจะกลับด้านต้องพลิกแบบนี้นะครับ ส่วนใบตัดเหล็กนะครับเหมือนกันสังเกตเขี้ยวก็ได้ครับเขี้ยวตรง osuka เขี้ยวแบบนี้ก็คือใส่แบบนี้นะแต่ถ้าเราพลิกแบบนี้มันจะกลับด้านทันทีนะครับต้องใส่แบบนี้ แนะนำฟังก์ชันการใช้งานและพามารู้จักเจ้าตัวนี้พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานตัดกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปทดสอบงานตัดไปกันเลยครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. So try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what the chance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't
เปลี่ยนใบตัดเป็นใบตัดเหล็กกันดีกว่าครับ นี่นะครับ กดบางใบ ดึงที่ล็อกนะครับ กดสลับมามือซ้ายอย่างนี้ ผมถนัดแบบนี้นะ แล้วแต่ หมุนออกนะครับ กดล็อก เอาใบล็อกออก เลื่อนใบออก ใส่ใบตัดเหล็กสังเกตลูกศร จริงๆถ้าคนใช้งานประจำสังเกตเขี้ยวก็รู้ละ ใส่ใบเข้าไป ใส่ตัวประกับล็อก ใส่น็อต หมุนทวนเข็มเพื่อหมุนเข้า ทีนี้ก็หมุนได้เลย เรียบร้อย ใบตัดเหล็กใส่เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้นะครับพามาทดสอบใบตัดเหล็กนะครับด้วยวงเดือนของ osuka นะ ตัวนี้ผมจะใช้เหล็กเศษที่ผมมีวันนั้นนะครับเดี๋ยวลองมาตัดกันดู ลองเลยนะครับ นี่เราจะเริ่มที่ ปรับไปที่ระดับสามเลยนะครับ ปรับความลึกของตัวเหล็กด้วยนะ ก็ผมน่าจะประมาณนี้ นี่นะครับระดับ เอาระดับนี้แหละ แล้วก็ล็อก ทีนี้ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง เรียบร้อยนะครับ ในรอบแรกผมตัดไม่มีถุงมือแล้วก็ แว่นนะครับไม่ปลอดภัยนะครับไม่แนะนำก่อนตัดชิ้นงานนะครับควรจะใส่อุปกรณ์ safety นะอย่างน้อยมีแว่นตาหรือว่าหน้ากากเชื่อมแบบนี้ก็ดีนะครับกันสะเก็ดนะและก็ถุงมือนะครับแต่ผมหาเจออันเดียวนะผมขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะใช้จับฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะตัดนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูอีกรอบนะครับ ตัวนี้ยังไม่สุดนะครับ ผมปรับระดับใบไม่สุดเดี๋ยวนะ นี่นะครับเหลืออีกนิดนึง เรียบร้อยนะครับ ขาดอย่างง่ายดาย เดี๋ยวพามาทดสอบตัดเหล็กนะครับด้วยเลื่อยวงเดือนไร้สายของ osuka นะครับก่อนตัดก็แนะนำให้หาถุงมือเพื่อความปลอดภัยหรือว่าแว่นตาก็ได้นะครับเป็นหน้ากากเชื่อมแบบนี้ยิ่งดีนะครับกันสะเก็ด ก็วิธีการตัดนะครับ เราก็จะตัดไปแบบนี้เลยเหมือนกับตัดไม้ทั่วไปนะครับแล้วก็ปรับระดับความลึกนะครับให้ได้สุดเนื้องานนะครับก็ประมาณนี้ ดึงหน้ากากลง แล้วก็ตัดเลยนะครับผมจะตัดให้เห็นชัดๆแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการตัดเหล็กนะตัดขาดอย่างง่ายดายนะครับ สำหรับใบตัดนี้นะครับเป็นใบตัดเพชรดูลูกศรนะครับไปทางนี้ถ้าอย่างนี้มันจะสวนทางต้องพลิกนะครับ พลิกมา แล้วก็ใส่ประกับล็อก ล็อกเรียบร้อยนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมทดสอบ อันนี้ระดับสามนะครับเดี๋ยวผมจะปรับลงมาที่ระดับหนึ่งก็พอนะครับผมจะตัดก้อนอิฐให้ดู พร้อมแล้วครับทดสอบการตัดก้อนอิฐนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขาดง่ายดายเลย แผลตัดก็ประมาณนี้ แต่ผมไม่อยากตัดเพราะว่ามันจะเลอะมากๆเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดเครื่องอีกเยอะเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ลองให้ดูเป็น sample ดู นี่คือรอยแผลนะครับ จากการตัดเหล็กนะครับ รอยตัดก็ประมาณนี้ ส่วนด้านบนนะครับ คือตัดก้อนอิฐด้วยใบตัดเพชรด้านหลังนะครับ วันนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับการทดสอบการใช้งาน เลื่อยวงเดือนของ osuka นะ ทำไมถึงต้องเป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะ ตัวนี้ปลอดภัยกว่าลูกหมูหินเจียแน่นอนนะครับ เพราะว่าหนึ่งมีกาดบางใบนะครับมิดชิดเลย ปลอดภัยไม่มีการใบสะบัดแน่นอน และตัดแม่นยำกว่านะครับ ตัวนี้จะมีไกด์นำตัดมาให้ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแรงตัดแรงกดนะครับ แนวตัดก็จะตรงแน่นอนนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างนึงครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับวงเดือนรุ่นใหญ่ๆทั่วไปนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักเบากว่า แล้วก็จับกระชับมือทำงานมือเดียวได้นะครับ เวลาเราลูดไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานสะดวกขึ้นนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเลื่อยวงเดือนไร้สายของ osuka ตัวนี้นะครับสำหรับราคาที่เขาจัดจำหน่ายราคากลางนะครับ ตัวเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ และเซต เอ็ม หนึ่ง ที่ผมใช้งานอยู่ที่ผมทดสอบให้ชม จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนเซตอื่นๆที่เพิ่มแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ ราคาหรือรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถไปกดสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งมาเจอกันเพิ่งมารับชมช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อวันหลังผมมีคลิปดีๆ หรือมี product ดีๆนะครับจากทาง osuka หรือแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็จะได้มาเจอกันอีกในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ